ตะลุยกินงานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ 28 จะมีร้านไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
งานเกษตรแฟร์กำแพงแสนเริ่มแล้วนะครับทุกคนจัดตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมปี 68 เลยครับที่มหาวิทยาลัยเกษตร วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับลีโอรวมร้านอร่อยมาแล้วครับทุกคนไปตามกันได้
มาเรียวมาเริ่มใหม่ที่ต้นซอยแล้วออกขวามาเลยครับทุกคนเรียวมาเจอร้านนี้เลยคือหางหมูอบโอ่งต้นซอยที่โอหมายถึงเนี่ยคือจะมีร้านกะละแมตั้งอยู่นะครับทุกคนเป็นจุดสังเกตเลยกล่องใหญ่ๆแบบนี้ที่ทุกคนเห็นแค่ 120 บาทเองครับทุกคนราดกับน้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวๆโอ้โหอันเนี้ยก็ถือว่าอร่อยไปอีกแบบครับใครที่ชอบกินหมูกรอบอยู่แล้วนะครับหางหมูก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับทุกคนอร่อยมากต้องลองครับทุกคนร้านนี้กับร้านหางหมูอบโอ่งนครปฐมหน้าหมู่บ้านสวนตะไคร้ครับต่อมาเรียวมาที่ร้านสาระแนยำโคตรหมูครับทุกคนหมูเขาจะ on top แบบเยอะๆแบบนี้เลยครับทุกคนกล่องละ 60 บาทจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 เส้นมีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็เป็นตัวมาม่าครับเราสามารถบอกความเผ็ดได้เลยครับทุกคนว่าจะเอาเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมากหมูคือเยอะๆเต็มกล่องแบบนี้เลยส่วนตัวเรียวถือว่าอร่อยนะถือว่าให้เยอะดีครับทุกคนแล้วรอไม่นานด้วยแต่ส่วนตัวเรียวว่ามาม่าเนี่ยเส้นแอบแข็งไปนิดนึงถ้าลวกนานกว่านี้คืออร่อยเลยครับส่วนตัวเรียวว่างานเนี้ยดีมากๆครับทุกคนมีความหลากหลายมากๆเลยห้องน้ำก็หาง่ายแล้วก็ถังขยะก็หาทิ้งง่ายเหมือนกันครับทุกคนส่วนร้านดังๆที่ทุกคนชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นร้านปลาหมึกร้านกาละแมก็ยังมีอยู่นะครับทุกคนมีหลายร้านเลยต่อมาเรียวมาที่ร้านน้ำผลไม้ครับทุกคนเรียวสะดุดตากับคำว่าไม่ใส่น้ำตาลนั่นเองครับร้านชื่อนายกันนุชครับทุกคนมีให้เลือกหลายน้ำเลยร้านแรกที่เราจัดมาเนี่ยเป็นฟักข้าวผสมสับปะรดมีความแบบเปรี้ยวๆกินเพลินๆอันนี้อร่อยมากครับทุกคนลีโอสั่งมาทั้งหมด 3 ขวดเลยครับส่วน signature ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวน้ำสับปะรดครับทุกคนที่ลีโอดื่มอยู่เนี่ยจะเป็นน้ำอะโวคาโดผสมน้ำสับปะรดครับทุกคนจะมีความแบบมันๆเปรี้ยวๆก็ถือว่าอร่อยแล้วก็ขวดสุดท้ายที่เราจัดมาลองเนี่ยจะเป็นตัวมันเบอร์รี่ครับทุกคนคือลีโอชอบกินน้ำที่มีความแบบหวานๆเปรี้ยวๆอันนี้กินแล้วชื่นใจครับทุกคนไม่เลี่ยนคอขายขวดละ 35 3 ขวด100ส่วน signature ที่เขาให้โยชิมเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยครับทุกคนสับปะรด pure ๆเรียวบอกเลยใส่เนื้อสับปะรดมาให้เน้นๆเลยครับทุกคนเรียวอยากเอาเนื้อเนี่ยไปผสมกับพริกแล้วก็น้ำปลามากคือกินคู่กันแบบฟินๆต่อมาเรียวพามากินอีกหนึ่งร้านดังครับทุกคนโอซาก้าครีมพับนั่นเองไม่ต้องบินไปกินไกลถึงญี่ปุ่นเรียวเลยจัดมาเลยครับทุกคน1กล่องแล้วเอากลับบ้านอีก1 กล่องขายกล่องละ100นะครับทุกคน1กล่องเนี่ยจะมี6ลูกคือจะอบใหม่ๆแบบนี้แล้วเขาจะบีบครีมลูกต่อลูกครับทุกคนอันไหนไม่ดีเขาก็คือทิ้งเลยตอนที่เรียวไปเนี่ยคนไม่เยอะครับทุกคนระบบจัดการคือเขาทำไวมากๆเลยเกียวกินเข้าไปเนี่ยคือถือว่าอร่อยมากคือมีความกรอบๆหน่อยๆและครีมมีความแบบนัวๆไม่หวานจนเกินไปมันมีความแบบกินเพลินมากๆครับอันเนี้ยคือเอากลับมากินที่บ้านก็ยังถือว่าอร่อยอยู่ด้วยครับใครเป็นสายเด็กอ้วนขนมแบบลีโอเนี่ยคือต้องไปลองครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยเลยและยังมีอีกหลายร้านที่น่ากินมากครับทุกคนแต่เสียดายลีโออิ่มซะก่อนคลิปนี้ทุกคนตามได้ทุกร้านเลยครับถือว่าอร่อยมากแล้วลีโอกินไปทั้งหมดกี่ร้านเนี่ยลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามช่องลีโอพากินฟินสุดๆไว้ด้วยนะครับขอบคุณ
เข้า